สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวันวิสานวรัตน์ ชั้นป ห้า นักเรียนโรงเรียนวัดสามัคคีสุทธาวาส จะมานำเสนอการนำทุนจำนวน หนึ่งหมื่น บาท จากบริษัททางด่วนและรถไฟกรุงเทพจำกัดมหาชน ไปใช้สำหรับการจัดทำแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ของโรงเรียนวัดสามัคคีสุทธาวาส เพื่อให้นักเรียนใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ ฝึกทักษะอาชีพ และประกอบการเรียนการสอนของคุณครูและบุคลากร เพื่อพัฒนานักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่ง แหล่งเรียนรู้ปลูกพืชกินได้ โดยได้นำทุนสนับสนุนที่ได้รับมาซื้อพันธุ์พืช ซื้อดินสำหรับเตรียมการปลูก เพื่อปลูกในแปลงเกษตร สอง แหล่งเรียนเรือนโรงเพาะเห็ด ได้นำทุนสนับสนุนที่ได้รับมาสำหรับสร้างโรงเพาะเห็ด จัดซื้อก้อนเชื้อเห็ด เพื่อฝึกทักษะอาชีพการเพาะเห็ด และจัดจำหน่ายเพื่อฝึกเป็นผู้ประกอบการ สาม แหล่งเรียนรู้ผักไฮโดรโปนิก ได้นำทุนสนับสนุนที่ได้รับมาเตรียมพื้นที่สำหรับปลูกผักไร้ดิน และวัสดุอุปกรณ์ในการปลูก สี่ แหล่งเรียนรู้เลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ ได้นำทุนสนับสนุนที่ได้รับมาเตรียมพื้นที่สำหรับเลี้ยงปลาดุก จัดหาพันธุ์ปลา ตลอดจนอาหารสำหรับเลี้ยงปลา ห้า แหล่งเรียนรู้กล้วยกล้วย ได้นำทุนสนับสนุนที่ได้รับมาเตรียมพื้นที่สำหรับการปลูกกล้วย จัดหาซื้อพันธุ์กล้วย และเตรียมวัสดุในการนำกล้วยมาแปรรูปเป็นกล้วยเบรกแตก เพื่อนำมาเป็นผลิตภัณฑ์ของโรงเรียน หก แหล่งเรียนรู้ขยะรีไซเคิล ได้นำทุนสนับสนุนที่ได้รับมาจัดเตรียมห้องขยะรีไซเคิล จัดหาอุปกรณ์สำหรับทำกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนเห็นคุณค่าของขยะ และเห็นประโยชน์ในการคัดแยกขยะ และเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต